หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
หงส์แดงลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มเทพในศึกแดงเดือดเกมแรกประจำฤดูกาลนี้ ด้วยการบุกไปถล่มเอาชนะทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้แบบขาดลอยถึง สาม ประตูต่อศูนย์คาสนามถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดของพวกเขากันเลยทีเดียว โดยทีมของเราได้ถึง สอง ประตูจากทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบีย ก่อนจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์คนดีคนดังคนเดิมที่มายิงปิดท้ายให้กับทีมของเราในครึ่งเวลาหลังปิดสกอร์ให้กับทีมได้อย่างงดงามที่สุด ในเกมนี้เรียกได้ว่าทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นคว้าชัยชนะมาได้ในแทบจะทุกมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางที่บดขยี้จนเอาทางคาเซมิโร่รวมไปถึงคอบบี้ไมนู มิดฟิลด์เด็กปั้นที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภูมิใจนักภูมิใจหนา ต้องเสียบอลจนนำไปสู่การเสียทั้งสามประตูดังกล่าวข้างต้น ทีนี้เรามาเริ่มต้นจากการดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย ทางอาร์เนอร์สล็อตยังคงยึดระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามถนัดของตัวเอง เขาให้ทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับสี่คนประกอบไปด้วยเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมลงจับคู่กับทางอิบราฮิมาโคนาเต้ แบ็คขวาเป็นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประจำการ ส่วนทางแบ็คซ้ายก็ยังคงเป็นหน้าที่ของทางแอนดรูโรเบอร์สันเหมือนเดิม คู่มิดฟิลด์ตัวกลางก็ยังคงใช้ทางไรอันกราเวนแบร์ลงมาเล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์หก จับคู่กับทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ ส่วนสามประสานตัวรุกก็มีทั้งโดมินิกโซบอสไลคอยปั้นเกมร่วมกับทางหลุยส์ดีออสและโมฮัมเหม็ดซาลาห์สองตัวริมเส้นที่คอยปั่นป่วนอยู่ข้างสนาม ขณะที่ศูนย์หน้าตัวเป้าก็ทิ้งทางเดียโก้โชตาคอยลาดตะข่ายในเกมนี้ กลับมาดูทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง พวกเขาก็พยายามจะก๊อปปี้แผนของทางสล็อตมาเลยในระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเช่นเดียวกัน มีทางอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูจอมกวนโอ้ยลงเฝ้าเสาในเกมนี้ คู่ปากหลังตัวกลางก็ใช้นักเตะใหม่อย่างทางมัตไทส์เดลิกลงสนามเป็นตัวจริง ลงมาจับคู่กับทางลิซันโดมาตีเนสในตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮาฟตัวจริง ขนาบข้างด้วยทางเดียโก้ดาโรและทางนุเซมาสราอุย ขณะที่แผงมิดฟิลด์ก็มีคอบบี้ไมนูจับคู่กับทางคาเซมิโลคอยตัดเกมอยู่ที่หน้าแผงแบ็กโฟร์ ตัวรุกสามคนก็จัดใหญ่จัดเต็มมาแบบพร้อมหน้าทั้งทางมาคัตแรดฟอร์ด อเลฮันโดกานาโช และบรูโน่แฟร์นันเดส คอยทำเกมอยู่หลังศูนย์หน้าตัวเป้า ซึ่งก็เป็นหัวหอกคนใหม่ของพวกเขาอย่างทางโจชัวเซิร์กซี เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ สามสิบห้า นาที ก็กลายมาเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ประตูออกนำไปก่อนจากความผิดพลาดของทางคาเซมิโลที่จ่ายบอลและโดนทางกราเวนแบร์ดักบอลได้ก่อนจะมีการโต้กลับเร็วทันทีไหลออกไปทางด้านขวาให้กับซาร่าก่อนจะตักบอลไปที่เสาไกลให้ทางดิอาซขึ้นโขกแบบเต็มๆพิชิตเจ้าถิ่นโดยไม่มีการล้ำหน้า เมื่อออกนำแล้วหนึ่งลูกลิเวอร์พูลยังคงไม่หยุดเพียงเท่านั้นและเดินหน้าบทขยี้หวังเอาประตูที่สองและก็มาทำได้สำเร็จก่อนหมดการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเพียงแค่สามนาที หนนี้ก็เป็นทางคาเซมิโลเจ้าเก่าอีกแล้วที่โดนดิอาซเบียดแย่งบอลไปได้ที่หน้ากรอบเขตโทษก่อนที่เขาจะไหลต่อไปให้กับซาร่าจ่ายบอลกลับเข้าในมาให้ทางดิอาซคนดีคนเดิมตามซัดด้วยขวาจังหวะเดียวแบบไม่มีจับบอลเบียดโคนเสาเข้าไปอย่างงดงามที่สุดจนปัญญาที่ทางโอนาน่าจะสามารถทำอะไรได้กลายมาเป็นลูกทิ้งห่างสองประตูต่อศูนย์และจบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์นี้ เมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลังรูปเกมของทางเจ้าบ้านก็ยังคงไม่ได้ดีขึ้นแล้วเดิมมาโดนประตูที่สามเพิ่มขึ้นไปอีกหนนี้ลิเวอร์พูลได้ทางอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์แย่งบอลจากแดนกลางจากทางไมนูได้บ้างก่อนสุดท้ายจะไปจบที่ทางโซบอสไลน์จ่ายออกไปทางด้านขวาให้กับซาร่ายิงจังหวะแรกเข้าไปอย่างเฉียบขาดที่สุด ในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองฝ่ายทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้ลิเวอร์พูลของเราคว้าชัยชนะสามประตูต่อศูนย์เก็บชัยชนะรวดทั้งสามเกมแรกส่วนทางยูไนเต็ดนั้นฟอร์มเป็นตรงกันข้ามเลยสามเกมแรกพวกเขาแพ้ไปแล้วถึงสองนัดด้วยกัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าห้าประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันในเกมนี้มันจะมีอะไรกันบ้าง ทางยูไนเต็ดมีการส่งนักเตะใหม่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึงสองคนในเกมนี้ทั้งนั้นที่มันเป็นการเผชิญหน้ากับทีมใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลแต่ทางอเริกเทนฮากนายใหญ่หัวใสของพวกเขาก็เลือกส่งทางเดลิสลงสนามมาเป็นตัวจริงจับคู่กับทางลิซันโดมาร์ติเนสแทนที่ของทางแฮร์รี่แม็กควาย ส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าก็เลือกใช้ทางโจโฉเซิร์กซี่อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นการที่เขาเลือกเสี่ยงค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวแถมยังมีการ drop เอาทางอามัดดิยาโลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของสโมสรที่ได้ลงเป็นตัวจริงในสองเกมแรกก่อนหน้านี้ให้เป็นเพียงตัวสำรองและส่งทางอเลฮันโดกานาโชลงมาเล่นเป็นตัวจริงแทน โดยรวมแล้วทางยูไนเต็ดมีการปรับทัพถึงสามตำแหน่งเนื่องจากทางเมสันเมาส์ที่ก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในสองเกมแรกได้รับบาดเจ็บไปด้วย ด้านมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวใหม่ที่หลายคนหวังจะพึ่งพาเขาหลังจากเพิ่งย้ายมาจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนปิดตลาดก็ไม่มีรายชื่อเป็นตัวจริงในเกมนี้ สอง หงส์เลือกใช้ชุดเดิมออกศึก มาดูทางฝั่งของทางอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของเรากันบ้างไม่มีการหมุนเวียนนักเตะใดๆและเลือกใช้นักเตะชุดเดิมลงสนามโดยพร้อมเพรียงกัน เราเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากเก็บหกคะแนนเต็มมาจากสองเกมแรกและสุดท้ายก็มาทำประตูได้อีกถึงสามลูกในเกมนี้คว้าชัยชนะแบบรวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสามเกมเรียกได้ว่าเป็นเก้าคะแนนเต็มแถมยิงได้ถึงเจ็ดลูกและไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว สำหรับนักเตะใหม่อย่างทางเฟเดริโก เคียซ่าที่เพิ่งถูกซื้อมาจากทางม้าลายยูเวนตุสนั้นต้องรอโอกาสการประเดิมสนามไปก่อนหลังจากเขายังอยู่ในการเรียกสภาพความฟิตเนื่องจากไม่ได้ลงสนามให้กับทางเบียงโคเนลี่มาอย่างยาวนาน นั่นทำให้ทางไรอันกราเวนแบกยังคงสวมบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเกมแล้วและนี่ก็คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมสล็อตและทีมงานซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลจึงเลือกไม่เสริมใครเข้ามาในแผงกองกลางเพราะมั่นใจในตัวดาวเตะดัชแมนผู้นี้หลังจากสล็อตเองบอกมาเลยว่าเขาเคยเห็นฝีเท้าของกราเวนแบกลงเล่นในตำแหน่งนี้มาแล้วตั้งแต่สมัยอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สาม จุดเริ่มต้นแห่งหายนะ ยูไนเต็ดอาศัยความเป็นเจ้าบ้านพยายามจะเดินหน้าเกมบุกเข้าก่อนแต่เมื่อเสียบอลกลับไปและถูกตัดได้ที่กลางสนามมันก็เลยกลายมาเป็นหายนะของพวกเขา มันเริ่มมีสัญญาณมาตั้งแต่จังหวะที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้สำเร็จแต่เป็นทางโมซาลาห์ที่ล้ำหน้าอยู่ก่อนทำให้ถูกลิบประตูนี้คืนไป สุดท้ายพวกเขาก็มาโดนลงโทษจนได้จากทางหลุยส์ดิอาซถึงสองประตูและปิดท้ายด้วยทางซาลาห์ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าทั้งสามประตูดังกล่าวข้างต้นนั้นมันมาจากการถูกไล่บทขยี้อย่างหนักในแผงกองกลางจนเสียบอลหรือไม่ก็ถูกตัดบอลได้และไปจบที่การจบสกอร์ของทางฝั่งยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์ นั่นทำให้ทางเทนฮากหัวเสียเป็นอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าการแก้แท็กติกของเขาจะช้าเกินไปและหาได้ส่งผลอะไรต่อเกมอีกไม่ สี่ ซาร่าจ่ายดิอาซจบ นี่เป็นอีกครั้งที่ตัวของซาร่าได้สร้างความอับอายให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขนาดนี้โดยในเกมนี้เจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในทีเด็ดหลังจากทำไปสองแอสซิสต์และอีกหนึ่งประตูให้กับตัวของเขาเอง ด้านดิอาซก็ได้โชว์ให้เห็นถึงการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่เริ่มต้นการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้เป็นต้นมาเลยก็ว่าได้ ห้า สถิติของทางสล็อตข่มทางเทนฮากมิด แม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีเยอร์เกนคล็อปคุมทีมแล้ว แต่เอาเข้าจริงสล็อตก็สร้างผลงานได้แทบจะไม่แตกต่างกันเลยด้วยซ้ำ แค่เกมแดงเดือดนัดแรกของเขาก็สามารถจะบุกมาคว้าชัยชนะเหนือทางโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ในเกมที่เป็นเหมือนกับความฝันของแฟนบอลและกับชัยชนะได้ถึงสามลูก ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือสล็อตกลายมาเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลคนแรกที่บุกมากำชัยชนะได้ในเกมแดงเดือดตั้งแต่หนแรกของเขาต่อจากทางบ๊อบเพรสลีย์ในเดือนพฤศจิกายนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วหากเรามาดูสถิติของสองทีมที่พบกันในสิบนัดหลังสุดก็จะพบว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าอย่างชัดเจนจนแทบจะดูไม่ได้หลังจากยิงประตูไปถึง ยี่สิบหก ลูกเทียบกับทางฝั่งของยูไนเต็ดที่ทำประตูได้เพียงแค่ หก ลูกเท่านั้น นอกจากนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังแพ้เกมลีกคาบ้านให้กับลิเวอร์พูลมากถึง สาม ครั้งจาก ห้า นัดหลังสุดโดยมีการชนะได้เพียงแค่นัดเดียวและเสมอกันไปอีกหนึ่งนัดซึ่งผลงานนี้ถือว่าเลวร้ายอย่างสิ้นเชิง และเป็นที่ยอมรับไม่ได้อย่างแท้จริงของทางแฟนบอลยูไนเต็ด ไม่เพียงเท่านั้นเทนฮากก็ยังกลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนแรกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คุมทีมแพ้พรีเมียร์ลีกในนัดเหย้ามากเกินกว่า สาม ประตูขึ้นไปถึง สาม ครั้งในช่วงเวลาแค่ปีเดียว หลังจากก่อนหน้านี้ก็โดนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มมา สาม ประตูต่อศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคมในปี สองพันยี่สิบสาม และบอร์นมัธ สาม ประตูต่อศูนย์ เช่นเดียวกันในเดือนธันวาคมของปีเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ